โหลครับ เอ้าพี่ยิงผมทำไมอ่ะ
จากโรงเรียน
ขออนุญาตจับหัวใจครับ
ชอบคนในเครื่องแบบด้วยดิ
พี่ตีพี่ตีพี่วันวันนี้
โอ้ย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 คิดถึงจังเลยครับ
คิดถึงครับเป็นตำรวจเหรอ
เขาดูแลดีหรือเปล่า
ตัวบักด้วยมาอุ้มหน่อย
ได้
น้องๆน่ารักครับน้องๆดูแลดีมาก
มึงดูแลดีปะเนี่ยมึงดูแลดีปะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
ห่วงเป็นห่วงจับได้แน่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 ชิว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 
โอเจ็ดเดือนครับ
ตามแต่ตีรอแล้ว
โอเค
ครับ
เขาไม่ต้องการเราพี่เขาพูดอ้อมๆแบบไม่ต้องมายุ่งอ่ะพวกเนี้ย นิ้วลือนะนิ้วลือนะ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับมาเลย
ไอ้แล้วกูเอาปืนยิงเขาไปอ่ะปิดปืนครับปิดปืนครับขอโทษทีครับปิดปืนครับปิดปืนปิดปืนครับ
สวัสดีครับหยิบปืนผิดทีครับขอโทษทีครับขอโทษทีครับ ตอนหยิบปืนผิดครับแม่ลั่นไกเลยกู คนยิงคนยิงโดนหนึ่ง
อ่ะไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
สวัสดีครับแม่นไปหน่อยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าครับอย่าหนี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 อย่าหนี
อาตี๋จะบอกภาพไม่ตรงอ่ะ
อย่าหนีครับอย่าหนีครับคุณ
ไม่มีอ่ะไม่มีภาพไม่ตรงอ่ะเหี้ยนั่นอ่ะ
ครับ
โอเคขออนุญาตจับกลุ่มนะครับ ดื้อฮะดื้อ
สวยครับสวยครับพี่สวยครับสวยสวยครับพี่
ดีครับจริงจริงจริง เดี๋ยวคนตัวนะครับ อ้าว อ้าวตายได้ไงอ่ะ
สองสามรอบแล้วนะครับ
ผมไม่ได้วิสามันคุณนะครับคุณป่วยเองครับ
เทคสองหน้าสอนอของใครอ่ะโคอีอ่ะ
นี่เนี่ยผมมาแล้ว
ขอจะจับกลุ่มครับขอจะจับกลุ่มนะ
ครับผมคุณตายได้ไงครับเมื่อกี้
น่าจะวืดครับวืด
คดีอะไรอ่ะคดีอะไรอ่ะอันนี้คดีอะไรอ่ะครับเนี่ย
คดียาคดียาคดียา
ไอ้หนุ่มมึงพาแฟนมาเหรอวะถามจริงๆอ่ะ
พี่
อยากให้แฟนรอดไหม
พี่ตีเรียกอะไรพี่ตีเรียกอะไร
อยากให้แฟนมึงรอดไหม
ครับ
มึงรับไปคนเดียวแล้วกันสี่แสนบินหนึ่งอ่ะเอาไหมแล้วแฟนมึงรอด
ไม่ไหวครับสี่แสนมันเยอะไปครับ
อ่าโอเคไม่รักจริงไอ้เหี้ย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับตอรอครับตอรอใจเย็นครับ
อะไรครับอะไรอะไรอะไร
ไม่ทำอะไรเลย
อะไร
เอาผมหมดตัวเลยนะเนี่ย
เอางี้มึงจ่ายมาจ่ายมาหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
คุณคุณแจ็คคุณอะไรไปบ้างครับเนี่ย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งกับพี่กูคนละห้าพัน
หมื่นหนึ่งเรื่องเรื่องจบไหมครับ
จบจบ
จบดิชีวิตกูกับมึงเนี่ยแจ็คไอ้เหี้ย
จบ
ไม่ได้
ไอ้คุยกันคุยง่ายๆเอาหมื่นหนึ่งหมื่น
ไม่เอาครับขอกล้องซ่อมคืนได้ไหม
โอเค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 เฮียขี้งกชิบหาย ขอเจลนะครับขออนุญาตเจลนะครับเจ้าที่ตีต่อ
ไม่ครบครับไม่ครบครับไม่ครบครับ
ครบแล้วครับครบแล้วครับครบแล้ว
มียังไม่ครบครับ
easy เท่าไหร่ easy เท่าไหร่ easy เท่าไหร่ห้าพันปะ
พันเดียวครับ easy ครับ
easy เท่าไหร่นะแล้ว easy อ่ะ easy หนึ่ง easy
สอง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 
แจ็ค ไอ้ตลอครับ easy สองครับปรับเท่าไหร่ครับ
พันครับ
สามพันครับสามพันสามพันสามพัน
โอเคครับบินเข้าไหมครับ
เข้าแล้วครับ
ไม่ได้เก่งเท่าไหร่นี่ว่ารับหลังด้วยกูอะ
ไอ้นี่จำละได้ เนี่ยดิเดี๋ยวข้างหน้ามามือไว้แมวไว้แน่ ไอ้บอลไม่กล้าอุ้มเหมาอะไรวะ
เสียโคตรเสียแล้วอยากจะบอกอยากเป็นใหญ่ใช่ไหมกล้าอุ้มโคตรเสีย
ที่พี่เจอมันตีกันอยู่ตรงน่ะไฮเวย์อ่ะแม่งบอกว่าใครจะกล้าอุ้มก็อุ้มเออกูละคนนึงอ่ะ
อุ้มตะเปอ่ะอุ้มตะเปอ่ะ
แต่แถวนี้ต้องมีคนขายยา ได้กลิ่น ได้กลิ่นละเอ้ย
ความหลบไปแล้ว ส่งจีพี่ ส่งจี
บ้านซาเวตครับ
ไปครับไปไปพี่ตีพี่ตีไปด่วนเลยบ้านซาเวตบ้านซาเวต
มีคนส่งจีมาจาก
บ้านซาเวตครับบ้านซาเวต
โอเคกระปา ซาเวตขี้ฟ้องว่า แล้วได้รู้ด้วยว่าแก๊งไหนขี้ฟ้องอ่ะเราแบบ
เฮ้ยพี่เราจำไปเราจำออกไปไม่ได้ดิของความลับในหน่วยงาน
จำได้ไอ้เหี้ยอะไรคนเราไอ้เหี้ยเจออะไรมากูจำได้หมดอ่ะไม่ลืม
เฮ้ยพี่พี่ไปแขวนเขาอีกเนาะเดี๋ยวพี่ก็ประกาศแขวนเขาอีกเนาะ พี่อ่ะส่งจีเบาหน่อยครับเครื่องมันค้างครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซาเวตไม่ไม่ใช่ซาเวตแก๊งเดียวนะไม่เฮก็ฟ้องไอ้เหี้ยเมื่อวานอ่ะเออ กูจำหมดอ่ะ
โอ้ยไม่หยุดเลยว่ะน้องมันพอแล้วได้ปะ โอ้โห ส่งไม่หยุดเลยว่ะเราไปบ้านซาเวตครับไม่ต้องมาครับสองคนก็พอเกินพอครับไม่พอเกินไป
เติมพี่ผมมาเติมผมมาเติมพี่แจ๊คผมมาเติม
นะครับ
อ่าอาชิอาชิอาชิ แล้วไปแล้วกลับไงอ่ะมึงรู้ปะน่ะ
เขามีรถพี่ซาเวตรวยเขามีรถ เป็นเฟละหนึ่ง
ไปห่อละห่อละใช่ปะวะ ใช่บ้านซาเวตปะใช่ดิ
อะไรเลยครับบ้านซาเวตไม่มีอะไรเลย เคลียร์ครับเคลียร์
โอเค
เปทางลงข้างๆบ้านนะครับ
เปอยู่หลังบ้านอ่ะห่อเปอ่ะ
ไอชิโร่ครับชิโร่ครับเจ้าที่ชิโร่คุณต้องคุณต้องคมกว่านี้นะครับคุณแบบรายงานมั่วมากเลย
พี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่
รายงานมั่วมากเลยครับรายงานมั่วมากเลย
อุ้มไปแล้วครับน่าจะอุ้มไปแล้วนะครับน่าจะอุ้มไปแล้วนะครับหลังบ้านไม่มีอะไรเลยครับ
เดี๋ยวพวกเฮียบอลนะ
หน้าบ้านไม่มีอะไรเลยครับ
แต่คิดว่าแบบตำรวจจะน้อยแน่นอนถ้าหลังลีเนี่ย
โอ้โหอยู่อ๋ออยู่น้อยเขาอยู่น้อยเขาเลยแบบโดนปะ
ไม่รู้อ่ะแต่นี่ดับเบิลเฮดนะรถคันดำ รถหลุด เดี๋ยวถามทีละครับขออนุญาตนะขออนุญาตนะ ขออนุญาตเต็มตัวรี
มีมือดีอย่างเรามามันก็ไม่กล้าอุ้มกันล้อคนรู้ไง ขับ
มั่วจะบ้านหรือเขาหน่วย อำนวยดีกว่า ใช่ กูจะไม่ต้องโฟกัสยิงนักที เมอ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 
โหลครับเอ้าพี่ยิงผมทำไมอ่ะ
ขอญาตขอญาตเลยขอญาตเลยมึงอ่ะขอญาตเลยมึงอ่ะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
จับผมทำไม
โดดเรียนใช่ไหมมึงอ่ะโดดเรียน
ขออนุญาต
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตจับครับ
กูจับได้ว่ามึงออกจากโรงเรียนก่อนบ่ายสอง
ชอบคนในเครื่องแบบด้วยดิ
พี่ตีพี่ตีพี่วันวันนี้ผมไปสอบจีน
พอดีชอบคนในเครื่องแบบด้วย
คิดถึงจังเลยครับ
คิดถึงครับเป็นตำรวจเหรอ
ฟ้ายี่หลง
ใช่ครับ
กี่พี่ฟ้าอะไรมาเต็มอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปทำตัวให้โดนจับดีกว่า
ใช่เหรอ
กูกับเด็กใน
เจอคนอื่นหรือเปล่า
ชื่อฟ้าเลอมา
อืมปกติไม่ปกติไม่ค่อยชอบตำรวจค่ะ
ผมอ่ะ
โอ้โห
ใช่เหรอ
ขนาดนั้นเลย
รออะไรอ่ะพี่
อ้าวตำรวจคนนี้เท่านั้น
พี่พี่อยากกินแกงขี้เหล็กว่ะ
ปากหวานเหมือนเดิม
ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ
อะไรนะ
มีนั้นด้วยมีกุ้งด้วย
มีกุ้งด้วยนะ
แกน้ำปลา
แกงน้ำปลา
เป็นไงหายไปไหนมาครับไม่เห็นเลย
แล้วพี่จะออกตำรวจตอนไหนอ่ะ
ไปนี่มาครับ
พี่มาเป็นตำรวจแล้วตำรวจเริ่มเยอะแปลกๆอ่ะ
ไม่ไม่อยู่ประมาณแบบสองสามสี่วันแล้วกลับมาแล้วติดยืนโยกแล้วเหรอคะเห็นโยก
ตำรวจไม่ค่อย รู้ สี่สิบคนอ่ะ
เป็นตำรวจ
ไม่ค่อยรู้ความ
ตลอดเวลา
ตำรวจละ
โทษพี่ขอโทษพี่
อันนี้ดีด
เลยเมื่อกี้ผมขอโทษ
พี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดียังโง่ต้องชายใหญ่
สบายดีไหมเอ่ยเฮ้ย
ไปดีครับ
มองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
พี่เป่าอะไร
สู้ๆนะครับขอให้อุ้มได้
เจ็ดเก้าหก
ขับรถให้ไม่ชนก่อนค่ะก่อนอุ้มนะขับรถยังชนอยู่เลยชนเสาตะแคงชนนู่นชนนี่
เขาดูแลดีหรือเปล่า
ตัวบักด้วยมาอุ้มหน่อย
ได้
น้องๆน่ารักค่ะน้องๆดูแลดีมาก
ใช่เหรอครับไหนเราขอถามหน่อย
พี่รู้ไหมพี่ต้อง
มึงดูแลดีปะเนี่ยมึงดูแลดีปะเนี่ยมึงดูแลดีปะเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
ดีครับพี่ดีสุดแล้วครับพี่แจ็ค
ดูแลดีไหมบอกเขาไป
ดูแลดีครับปล่อยให้ไปโดนด่าปล่อยให้ไปโดนขังอะไรพวกนี้หยอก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 
ให้อะไรนะเลี้ยงให้พี่ให้เติบโต
ใช่ครับ
ไอ้ตั้ม
เห็นหัวใจบนหัวไหมคะ
ผมไปเนี่ยเป่าปีเรียกงูอ่ะ
ก็ไปบอกดิว่าพี่ไปเดินกำแพงเมืองจีนกับผม
เห็นหัวใจบนหัวไหม
ใช่
ไม่
เดินได้สามกิโลอ่ะพี่ตั้มเดินได้สองกิโล
ที่เขาบอกกำแพงกำแพงกำแพงซุดตอนนั้นตั้มที่มือ
ฮะกำแพงซุดอะไรพี่
อันนี้เปลี่ยนมาให้เลย
ไม่ใช่แล้วพี่ชาย
พี่จะบอกว่าพี่ผมตัวใหญ่หรอ
ไอ้ซัมเมอร์มึงอย่าเล่นตลกอย่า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 ตลกกินเยอะ
ไอ้เมอร์ไอ้เมอร์ไอ้ตั้มไก่บอลใครรับหลังพี่
คิวม่วง
ใช่
ไม่มีเอ้ย
ไอ้เมอร์ไอ้อ่ะเห็นไหมแล้วกูดีไหมอ่ะ
พี่บอลบอกว่า
พี่บอลว่าอะไร
บอลเขาบอกว่าพี่จูรถกากอ่ะพี่ตั้มบอกว่าพี่จูรถดี
เห็นไหมน้องชายพี่เห็นไหมไอ้เมอร์อันเนี้ยสวยแล้วพอมึงพูดมั่วแล้วเนี่ย
สอง
<laughs>